สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ
ไม่รู้นะแต่ว่า เพื่อนพามาดู
ตอนนี้เราก็มาบุกสวนผักนะคะ นี่ โอ้เพิ่นใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์มากเลยเนาะ เอฟ ซี ดูนะนี่ โอ้อันนี้เป็นพริกนะแม่เบ้นนี่
อืม ใช่
ระบบอะไรน้ำหยดเหรอเนี่ย
ระบบน้ำหยด
อ๋ออ่ะ
ปล่อยมันก็จะหยด หยดให้พอดีเลย
อ่ะป่ะเดี๋ยวเราลงไป
ไป ไปดูทางไหนอ่ะ
ไปก่อน
ลงไปทางนู้นแหละ สาปานก็ตะกร้าน้อยนะคะ มาละ
คุณทำไมโลภจังเลยนะ เขาไม่เอาด้วยเหรอ
เออ ของค่อยนะกระเป๋าส้มนั่นแหละเบนซ์เพิ่นถือมาให้
อ๋อ อุ้ยนึกว่าแม่เบ้นจะเอาสองตะกร้าสามตะกร้า
ไม่อ่ะ ไม่รู้อะไรเลย
โอ้นี่ได้ระบบน้ำของเพิ่นน่ะนี่
อืมนั่นแหละใส่ถัง
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
เออเพิ่นต่อมาโอ้มี
เปิดวาล์ว
มันมาจากไหนอะน้ำอันเนี้ย
วาล์วด้วย
มาจากภูเขา
น้ำมาจากภูเขาบอกคะ
ต่อลงมา
โอ้น้ำมาจากภูเขา
เปิดลงถัง
นี่
โอ้โห พักน้ำ
ก็เลยปล่อยไป
เถียงก็โอเคมากเลยนะ ร่มเย็นมาก
โอ้ข้าวโพงข้าวโพดก็มีหมด
มะละกอ
อืม
มันก็มี ชม
นี่นะคะ เสียงน้ำโอ้โห
ดีนะมีน้ำเนาะ เยี่ยมมากเลยนะ ว้าวว้าวว้าว เพิ่นเปิดน้ำด้วยนะคะวันนี้ก็มาทัศนศึกษานะคะ
โอ้โหทำไมแรงจังเลย ระบบน้ำอะไรนี่ทำไมแรงจัง
โอ้โห สวัสดีค่ะอาคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานกกอกนะคะวันนี้ก็มา โอ้โห
โอ้โห
มาบุกสวนนะคะ สวนผักสวน
ป๊า
ตะลุยสวน
ข้าวโพด
ด
ว้าวว้าวว้าว
ยอดบักเอกบักเอกเลย
สาปานมาดูมาดู
อย่าเพิ่งเด็ดนะอย่าเพิ่งเด็ดนะ
โอ้ทำไมยอดใหญ่จังเลย
ปอ
คึกคักแล้ววันนี้
คึกคัก
คึกคักคึกคัก
เรามากวางตุ้งนะคะนี่
โอ้โห
เอฟ ซี ยอดเท่าแขนเนี่ย
อยู่ยอดอวบมากเลย
อือหือเรามาเก็บผักนะ
อือหื อสุดยอดมาก
เดี๋ยวให้แม่
มาดูมา
อ๋อปลูก
เพิ่นเก็บ
ดูมาดู
แซมกัน
ให้นะคะ
มาดู
แบบนี้เหรอคะ
จากสวนนะคะ
นี่นี่ อวบมากเลยใหญ่ด้วย
ขอกินหน่อยสักยอด
กินเนี่ย
ผักตบ
กินก็สดเลยตบอันนี้เราจะตัดยังไงคะเอามีดเหรอ
กิน
เด็ดโลด
เอ้าทำไมไม่ใช้มีดล่ะคะ
ไม่เอามีดตัดเอามันจึงสวย
มันมันช้า
มันเรามันฮะ ถ้าถ้าใช้มีดเนี่ยมันมันขึ้นตอใหม่
อืม
เด็ดหนังคืนอยู่น่ะก็เด็ดกะ
อ๋อ
อืมมามามีดค่อยถือมาอยู่เด้อค่อยอุปกรณ์พร้อม
อืม เด็ดโลด
คอมเมนต์ไม่มี
อ่ะพอนี่มามามา
เดี๋ยวจะกินให้ดู เอฟ ซี
อ่านมา
สาปานก็จะกินแล้วนะ
อืม
<laughs> ดูดูไอ้ปาน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแอดแอดวิวแอดเตอร์สวัสดีค่ะ
อือหือ
โอ
มาแล้ว
้
สาปานเอากินแล้วหนูควบควบควบล่ะปาด
ก็ จาก แอดวิวกับแอดเตอร์นี่แหละนะแนะนำมานะคะ
กินแล้ว
มันหวานดีนะ
ให้พวกเรานะคะมา
อร่อย
เอ่อนี่แหละนะคะมาชมสวนนะ
อันนี้คือกิน
อ่า
ผักนะ
กินจริง
โอ้
อะไรเนี่ย
อร่อย หวาน
โอ้โหเอ้าไม่ออฟ
เขาปลอดสารพิษไม่ใช่เหรอ
ตัดตัดตัด
อืม
สด โอ้สุดยอดเลย
ป้าทำไมแกทำได้ขนาดนี้ผสมผสานนะนี่
อุนุนแกตลอดนะเวลาแกไปขายตลาดวันพุธก็
โอ้ย
เอาเอาวันนี้วันพุธไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่
อ๋อวันอังคาร
อังคาร
โอ้เดี๋ยวเราก็นี่เอาเลยนี่มา
เออเราไม่ต้องรอวันพุธแล้ว
เชิญเลยค่ะ
ตัดเลยค่ะ อุ
อ้าว้
ย
บุกเลย
สวนอ้าว
บุกบุกบุกตัด
ถั่วก็มีนะเนี่ย พริกก็มี
รีบรีบเลย
โอ้ใหญ่แท้
ตัวมันอ่อนนั่นน่ะมึงเลือกอ่อนนะตัดเลย
ตัวโอ ตัดเลยตัวเลืออ่อนนะ
อันนี้เราแตกใหม่นี่
อื
โอ๊ยตัดไปแล้ว
คือตอ
ม
มันแตกใหม่
ใหม่
อืม
แขนง
อันนี้ก็เอาได้ใช่ไหมนี่
ครับ
อืม
เอาได้
อ๋อ
อร่อยไหม
ป้าดอ่อนโซนแห้งเด้ ฮอดฮอดบ่กล้ากินเนาะคันเป็นนี่ ไม่กล้าตัดเลยเนาะเอสตือมันงามเกิน
งาน
อยากเอาไว้ดู
เอองามๆนะไปตัดของเพิ่นเลยนะ
<laughs>
เออ
ฟ้าสวยค่ะ
อีกสองต้นก็ได้ละสิบบาท ตลาด
เดี๋ยวให้แกกำเลย
ห้าสิบบาทได้หอบเมื่อนี่นะ
ให้แก้กรรม
เออเดี๋ยวเราตัดไปแล้วก็ได้ให้เพื่อนกำ
ตัดใช้เข่งเพิ่นนั่นเอ้า
ตัดใส่เข่งไว้เนาะ
อืม
สวยแท้พี่น้องพักแบบ
แบบนี้เราเอาไหมล่ะนี่เอาเลยเนาะ
สวย
ถ้าไม่เอามันก็ไม่ขึ้นได้แบบนั้นนะ
ดูต้นหอมโอ้ถั่วนี่ถั่วสีเหลืองบ่
แต่คะแนนมันอ่อนเด้อ
พันอะไรนะ
อืม
โอ้แถวนี้เยอะมากเลยแม่ปุ๊เป้นี่
โอ้ยมันก็มีสุหมองหั่นละเอาซื้อบดนี้มันสิบ่เป็นมันหลายพันบ่ตัดบดมือนี่ ซื้อไปแจก
ตอนที่แรกก็ได้อยู่อัน
โอ้ซื้อไปแจก
ละพัน
พวกแม่ๆแล้ววันนี้อ่อนซ่อน
โอ้แต่ก่อนเราเก็บขายชุดละพันนะแกบอก
ค่ะ
ย่านตัดบดสวนอยู่พี่น้องเอ้ยบัดนี้
หึ โอ้ชุดละพันก็
หลายพันเด้อ
มันก็
โอ้โห
เนื้อที่มันก็บ่ได้กว้าง
งามเลยเนาะแม่วิว
ผักชีให้หนูหน่อยนะ
จ้า
จ้า
โอ้กินสุมือสุเว่น
สวยสวย
ดีแล้ว
ปลูกอันนี้
หนูกับหนูกับมาเก็บกินตลอด
ปลูกอันนี้แซมพร้อมนี่นะ
มันเก็บไปขาย
หอมนี่นี่
ปลูกอะไรแซม โอ้ย
ข้าวโพด
เวียนเอาเลือกไม่ถูกเลยบัดนี้
ให้เรามาตัดโลดเนาะ
นี่นี่แม่ออฝั่งนี้สวยมาก
ให้เพื่อนตัดนะ
ให้คนตัดอะไรดีแล้ว
เอางามๆไปตัดของเพิ่นที่หมดเนาะ
อ่าพุ่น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  อันแขนงมันแห้งอ่อน อ่อนมากเลย เออปิดไว้ก่อน เอามีหอนหอมบ่แทรกมาน่ะห้าพันแล้วเหรอคะ
จ้า
โอ้โห
ปลูกครั้งเดียว
อันนี้เข้าไปนี่ก็กินข้าวโพดแล้วนี่
ข้าวโพดยังไม่ทันขึ้นเนาะ
ข้าวโพดสีเหลืองใช่ไหม
จ้า
ก็ได้เงินหลายก็เฮ็ดเฮ็ดมันได้เฮ้ยพี่น้อง
อย่าหวัง
เออนี่หอมๆอยู่
เสียดายน้ำนะ เสียดายน้ำเปิดลงมาอะไรเปิดที่มันก็เสียดายเขาไม่ได้เอ็ดหน้านะ
งานเดียวนึง
อ๋อแกบอกว่าไม่ได้ทำนาก็เลยเสียดายน้ำนี่
พูนบ่น้ำไปเอาพุ่นบ่
มันไหลทิ่ม
สุดยอดเลย
เขียวๆพุ่นบ่
ยอดไหน
ยอดเขา
ยอดเขา
ยอดเขานู่นเหรอ
ผู้ผู้ผู้
แอดวิวจะไปปลูกที่บ้านน้องแอดวิวเนอะเนาะ
ผู้
ใช่ค่ะ
เออ
เออไปที่บ้านนี่
มันหนูไม่มีเวลามาดู
ใช่ นี่ก็เป็นระบบน้ำแล้วขึ้นปลูกอีหยังอ่ะตรงนั้นอ่ะ
เตรียมดินไว้จะปลูก
ผักกวางตุ้งนี่แหละ
ไอ้ปันเอาตะกร้าตะกร้าดำแกมาหนู เดี๋ยวเราตัดให้มันขึ้นใหม่เนาะ
ขอไปเลาะดูก่อน
อืม
สวย
มีหดบักทัวพร้อมบัดนี้
โอ้ไม่เอาจะซื้อไปแจกใช่ไหมคะโอ้หนูสมสมทบทุนหน่อยอยู่
อ้าวก็ นี่นะคะตามไปหาคณะนะคะ เอฟ ซี โอ้ยบุกก่อนเห็นแต่เอสวิวถ่ายทุกวันก็เลยอดใจไม่ไหวก็เลยมาบุกนะคะวันนี้ ก็พอดีมีความรู้เพิ่มเติมไปเนาะ
แล้วเขาโตเขาลูกถึงนอนง่ายๆเลยนะ
ได้
โอ้ยสาปานมาดูคะน้าสินี่ พันอะไรเนาะนี่คะน้าปุ๊ด
เห็นแต่ยอดต้นๆนะ
โอ้โหทำไมงามอย่างนี้ พูนเสียงหักดังตับเลย
ครับ
ไปเอาคะน้าเพิ่ม
เอาคะน้ามาพัดเดียววิว
เออได้ผัก
เออ
หนึ่งตะกร้านะก็เดี๋ยว
เอาไหม เอาไหมเอาไหม
นี่แอดวิวก็อดใจไม่ไหวนะคะต้องซื้อทุกรอบเลยเหมือนเรานี่แหละเห็นอะไรก็อยากได้
มัน มันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันใหญ่
ทั้งใหญ่ทั้งกรอบทั้งสดเลยป๊า
ขออนุญาตนั่งท้ายรถนะคะเพราะว่ารองเท้าเปียกเลย
ด
อุ้ยผักชีผักหอมเธอซื้อซื้อกับ
เข้าไปแล้วนะ
เอาไปไว้ไหม
อือหื อ อันนี้หวานเลยเหรอคะ
จ้า
โอ้ทำไมมันทำไมต้นมันใหญ่จังหวาน
ปุ๋ย ปุ๋ย
คุยยูเรียหวาน
เอ
อืม
อ
ใบนะ
คุยยูเรียมันหวาน
อันนี้ไม่ได้แยกแขนงเนาะ
จ้า
เพิ่นหวานแล้วก็เป็นลำไปเลยนะคะป๊าด ไหน โอ้ยกินแล้วได้บันนี้พี่น้องเอ้ย พ่อนิ่มก็เก็บกินเก็บกินแล้ว
กินกับลาบนะ โอ้โห
กินสดๆเลยนี่แล้วนี่ยืนกินอยู่นี่เหมือนสาปาน
อืม
คะน้า คะน้าเป็นตอหรือยังอ่ะ
ยัง
ตอมันยิ่งอ่อนได้เบนเอ้ย
ฮะ
ตอนแรกนะ
นี่
เป็นกอแรกใช่ไหมเป็นตอ
ตอนแรก
ต้นแรกเลยแล้วนี่มาเบิ่งดูพี่
อ๋อ
โอ้ย
ต้นต้นเดียว
แอดเตอร์แอดวิวกับพูดแล้วบัดนี้โอ
เสียห้ญ้าทับข้างหน้าไปน้ำพร้อม
ย
บ้าต้นหนึ่งแม่ผู
เพราะมันหลาย
ขอผักนั้นด้วยนะคะสักสิบบาท
ผักอะไรคะ
ผักหอมผักหอมชีนั่น
ต้นหอมบ่
เออ
เนี่ยปกตินะ
ชี
เห็นแล้วอ่อนซ่อนป้าดเบนหอมชีก็นู่น
เดี๋ยวเอา
มีทุกอย่างเลยอ่ะให้แกทำเลยมัดละสิบละสิบ
อย่างก็ไม่ได้เอามาไป
จะว่าเป็นอย่างเดี๋ยวทุกคนยังสิไปอันนั้นเราเฮ็ด
กำให้เลย
จะเอาจากบาท
กรรม โอ้ยยางก็ไม่ได้เอามาให้เนาะ
จะเอาจากบาทไปเลย
ไม่เอา
ค่อยนะบ่
อืม
เอาสักซาว อันขนาดน่ะ
มันยากมันลก
ต่อไปนี้เรามาสักสามเช้าก็
ทำคนเดียวไม่ไหว
ห้าเช้าก็หมดแล้วของแก
อืม
เอาแบบ
โอ้โหนะคะพึบนะ
วันที่สิบสองก็ให้มาเอาอีกเหรอ
โอ้โห
อืมวันที่สิบสองก็เดี๋ยวมาเอาอีกเด้อ
ใช่ไหม
จ้า
เอาไปฝากเพื่อนๆที่จำปาดง
อือฮึ
อันนี้ยี่สิบบาทค่ะ
โอ้ย
โอ้ยมาเบิ่งนู่นเหรอยี่สิบบาทจนได้หาบได้โจมพุ่นน่ะปื๊
บาทยี่สิบบาท
ฮะ
แถมให้
ด
ฮะอันนี้เดี๋ยว
เยอะมากกินทั้งอาทิตย์นะคะ
สิบบาทเอาเลย
สิบบาท
ไหน
แถมให้เลย
นี่
โปรแอดวิวสิบนะคะโอ้ยแถมขนาดเลยเอาตามใจคน
รถแรกแจกแถม โอ้โหสุดยอด
ใช่
นี่ละหนูหนูมาเก็บซูมือ
อย่าอย่า อย่าให้คอยอันกิเลสเกิด
อืม
อืม
แล้วก็ให้อีพ่อไปจ่ายให้อีพ่อไปซื้อเอา
เด็กน้อยพัด ชีวิตพ่อค้าเกิดทันทีแล้วนี่
เออ <laughs> เมาไปขายต่อบ่
เออ
อืม
เออ
รับเลย รับเลย
รับเลยรับเลยให้เพื่อนปลูกแล้วเราเป็นแม่ค้าไปขายต่อบัดนี้
ครับ ไปเลาะบ้านกุยสูงก็หมดแล้วเนี่ย
ไปนั่งขายนี่
อืม
อื
ยิงใส่รถไปขายหมด
ค่อยไปก็
อืม
เอาไปแล้วก็แยกแยกออก
กำแบ่งออกแบ่งออกกับขาย
ทำไมไม่ลองเป็นแม่ค้าสักวันเราจะได้คลิปปังๆ
อ้าว
เอาวันนี้ไปเอา ไปเอามันออกจากสวนซะก่อน
มันมันอยู่ข้างสวนอยู่
โอ้โห
หอมก็มีเนาะ
ไปเอามันออกจากสวนก่อน
เออ เดี๋ยววันหลังเราจะให้แอดเบนสาวปานแอดวิวนั่งท้ายแล้วก็ไปขายกันเลย
โอ้ย
ขายผัก
อืมเป็นแม่ค้าขาย
โอ้คือ
คือคือ
ผักเลาะขาย
สิบบาท ป้าสิบบาทกำบักใหญ่
เออ
เราต้องมาเหมาจากเพื่อนนี่แล้วไปน่ะ
โอ้ย
เออ
เออ เดี๋ยวเราก็นั่งท้ายเราจะได้กำไรเท่าไหร่เราก็จะมาคิดเฉลี่ยกัน
เร็วๆเหอะวันนี้เอามันออกให้หมดนะพรุ่งนี้เข้าไปเลย
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปขายเนาะ
แมน
เออ เดี๋ยวห้าม
เอาวันต่อวันไปเลย
เดี๋ยวเราลองเป็นแม่ค้าลองดูสักวันไปขายขัวสูงแล้วก็แถวไหนก็ไป
ใช่ใช่ เยี่ยม ก็ไปเลย
ก็ไปถึงบ้านป่าไม้ก็ไป
ใช่
มื้ออื่นให้เพิ่นเก็บขายตลาดนัดเนาะ
อืม
พรุ่งนี้มีรอบตลาดนัดก็เก็บเผื่อเราด้วยแต่ไม่เดี๋ยวเราแจ้งกันโอ้แต่น่าสนใจมาก
อืม ก็นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ
สุดยอดเลย
หืม